มันสิกลับมันบ่บัดนี้
บัดสิกลับมันติบัด
เอามันได้มันได้ผัวมันได้ลูกบ่ล่ะ
ไผเย็นนี่ไผปะเก
นั่งอันนั้นล่ะ
คุณป้าจุ๋มป้าจอย
ขอบคุณเด้อว่าติเอาเปิดภาพมาอันนี้บ่ได้มาเก็บหน่อไม้เฮ็ดหยังเด้พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
อุ้ยแหนงเยอะจัง
มาทำงานการกุศลจ้า อันเบื้อนเพื่อนบ้านเพิ่นว่าไฟไหม้แคมป์คนงาน เพิ่นก็เลยว่าเขาเจ้าไฟไหม้หมดเสื้อผ้าหมอนมุ้งอิหยังก็บ่มีแม่ปุ้ยป้าจุ๋มป้าเพ่งป้าเกณฑ์ทีมงานในป่านี่ล่ะพี่น้องก็เลยพากันมาเก็บเอาผักบุ้งเอาหยังไปแจกเขา
บ่นี่เดี๋ยวนี้ เก็บแล้วก็สิต้มพร้อมได้เดียวนี่
เก็บกะสิต้มพร้อมพี่น้องเฮ็ดงานการกุศลเดี๋ยวบ่รู้ว่าแม่แม่ปุ้ยกับอันอันป้าจุ๋มน้องดิวสิไปบริจาคเองบ่หรือว่าสิฝากคนอื่นไปพี่น้องแต่ว่าอันนี้แหนงหน่อไม้มันหลายจุ๋มสิว่ามึงมาเก็บนี่ปุ้ยยังบ่เก็บดอกพี่น้อง
มันเว้าอยู่หั่นน่ะพี่น้อง แล้วมันก็มาให้แต่ป้าจุ๋ม
ให้ตัวป้าจุ๋มสิถ่ายให้เบิ่งความทุกข์ความลำบากของผู้อื่นที่เป็นเจ้าของก็ลำบากบ่แห้งแล้วพี่น้อง แต่ก็ว่านี่ล่ะลืมถุงมือเนาะยายจุ๋มเนาะ
เออ
หน่อไม้เสี้ยวแม่พี่น้อง ก็อันเพิ่นบ่เก็บขายก็เลยเอามาป้าป้าป้าเกณฑ์ลุงจรเพิ่นก็เอาแต่หน่อเฮาก็มาเก็บเอาแหนงจั่งซี้ล่ะพี่น้องไปให้เขากิน ไม่มีเงินทุกข์ยากเหมือนกัน แต่ว่าใจรักอันอยากช่วยเหลืออันเพื่อนมนุษย์
ได้จักแหนงแล้วนี่
เพื่อนมนุษย์จ้า
มีตัดแหนงไว้อันนึงอะนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไง นี่ไงน้องดิวตัดไว้ เอาถุงลงใส่ซะก่อน
ก็อยากจับตรงแหนงมันขั้น
เอาอันถุงซ้อนก่อนแหมถุงซ้อนมือมันก็สิหักชวบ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 อัน
แล้วจะจุ๋มสิเอาถุงเซเว่นไปไว้
ว่าสิเอาอันถุงมืออั่นมาพี่น้องก็ลืม
นอคือปุ๋ยว่าจะฮักแค่นี้มาไทย
เฮาอัน เฮาบ่ต้องอันไปไกลซ้ำพี่น้องเอาแต่สามหน่อนี่ก็พอได้เพราะว่าป้าเพ็งเพิ่นก็เอา
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะป้าจุ๋ม
ป้าเพ็งเพิ่นก็เอาของเพิ่นมาคือกัน
นี่ไงเนี่ย
นั่งนั่งนั่งไปเอาถุงเซเว่นมาเฮาจั่งค่อยรวบรวบช่วยกัน
นี่แหละเนี่ยมันจังแข็ง
เออ มันจั่งแข็งไป นี่คันเอาจั่งซี้มันบ่ได้เด้นี่ มันได้น้อย
หอดได้จุ๋มสิได้อยากมันเห็นนอมันตะปุ
อันเป็นกำลังใจให้อันสามแก๊งสามซ่าเด้อพี่น้องเฮ็ดงานการกุศลช่วยเหลือผู้คนเงินทองบ่มี มาหาเก็บผักเก็บหญ้านี่ล่ะพี่น้อง
ก็บ่แม่นน้องเจ้าของ
ผักก็บ่แม่นของเจ้าของของผู้อื่น อันนาข้าวเพิ่นก็บ่ทันได้เกี่ยวยามใดบุสิเกี่ยวอะ
ยังดีนะขอเข้ามาแล้ว
ขอเขามาแล้วก็สิมาตัวเลียงตวงเลียงเอาล่ะพี่น้อง ใครก็ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปุ้ยเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้ยด้วยนะคะ ให้ผ่านให้ถึงอันหนึ่งพันหลังไวๆแหน่พี่น้องรอมาปีสองปีแล้ว โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
เขายังบ่ได้อยู่บ่
ยังค่ะ กิโลชั่วโมงนังจังก็ยังไม่ไปไหน เหนื่อยท้อแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย เห็นใจแน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ปุ้ยสิถ่ายอีกที่หนึ่งตอนไปเก็บผักบุ้งอันนี้ก็เอาไปส่ำนี้ก่อนจ้า มานี่จ้าเก็บผักบุ้งจังซี่ล่ะคนบ่มีสิกินก็กินหมดนั่นล่ะพี่น้องผักบุ้งมันบ่ค่อยงามดอกแต่ว่าก็สิเก็บไปทานเพิ่นนั่นล่ะ
มันถือฝนบอก
ด้วยนั่นแหละเดียว มา เก็บมาโลดเล็มมาโลด
สีมันแปลก
เอาไปทานพี่น้องมื้อคืนนี่ฝนตกแต่ว่า ตะกี้มันงามอยู่นั่นล่ะแต่ตอนนี้ก็กินได้คือกันนั่นล่ะ ดีก็บ่มีของไปให้เขากินพี่น้อง แต่ปุ้ยก็บอกน้องดิวว่าเอ้าทำไมอ่ะเขาไม่แจ้งพวกอบตอบตแต่เราก็เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยก็ซอยยังใดก็ซอยล่ะพี่น้องจ๋า ใกล้บ้านเพื่อนร่วมโลกเนาะจ้า พุ่นประจุมก็ย่างยางลงมาประจุมไปเอาอัน อีหยังก็เอาหน่อไม้เอาแหนงหน่อไม้ไปเก็บไว้ น้องดิวก็ตัดน้องดิวก็เป็นเยาวชนคนขยันเด้อพี่น้อง
แต่อยู่บ้านขี้เกียจอยู่
แต่อยู่บ้านขี้เกียจว่าซั่น ฮะ หาลุงจอนกับปลาเกณฑ์บ่ทันได้นั่นอยู่พี่น้อง
แล้วที่มันมีดอกนี่เอาไปได้ไหม
ไม่มันแข็งเอาอันนิ่มๆไป
เอ๊ะมันแทบพักกะสีที่พักกะสี
กระฉูด กระฉูดกระเฉดอ๋อแต่ว่าปลาเกณฑ์เพิ่นบอกให้เฮาเก็บเลยมันบ่ยายจุ๋ม สุอยากเก็บหยังสุก็เก็บเอาไปโลดว่าติเอาไปทำบุญว่าติ เพราะว่ามื้อวานก็ไปทำบุญลงทานกับป้าเกณฑ์นั่นล่ะจ้า ไปพ่อไปพ่อตั้งแต่ ป้าเพ่ง ป้าเกณฑ์ก็จักหากันบ่พอสรุปแล้วหลงทางจ้ะ
ถ้าผู้อยู่ใส่สองเขา
จากบ่ ป้าพี่ ฝนจังลงมาใส่มีฝนตก
บายตัว
ใส่เข่าเพิ่นขึ้นนั่นมาเกี่ยวเขาพ่อเกี่ยวหรอมั้งนี่เหรอ
คนใหญ่เนาะเราไปกันสิมาเกี่ยวให้เราว่าแม่นบักเกณฑ์กับลุงจอน
ไปใส่ล่ะถึงงูกัดเราบอกคุณจุ่ม
บัวนางอยู่นี่นางข้าวเอาปักบุ้ง
เก็บผักบุ้งกันพี่น้องโอ้มันงาม นี่พี่น้องปุ้ยก็สินั่งเก็บผักบุ้งอยู่นี่ล่ะไปให้ซุ่มแคมป์คนงาน จักแคมป์คนงานไทยหรือแคมป์คนงานอันต่างดงต่างดาวแต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันเบื้องต้นก่อนเนาะคิดซะว่าถ้าเป็นเฮาเฮาไปอยู่เมืองนอกเป็นคนต่างดาวเท่าต่างเมือง ก็ต้องหิวต้องอยากคือกันล่ะพี่น้อง ปุ้ยบ่รู้ว่าเจ้าของแคมป์เพิ่นบ่ไปแจ้งอันเทศบาลนู่นนี่นั่นมาซอยหรือเปล่า แต่เฮารู้ข่าวเฮาก็ซอยเหลือเท่าที่เฮาซอยได้ล่ะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจได้เด้อนี่แต่ว่าคือสิบ่กล้าลุยน้ำลงไปดอกพี่น้องก็สิเก็บรอบๆขอบๆจังซี่ล่ะนี่ล่ะ พอได้ให้เอาไปต้มไปจือกินเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน้องดิวก็เปิดเพลงอยู่พุ่นพี่น้อง ประจุมอยู่มุมใดบุ อู้พุ่นน่ะ น้องดิวก็บ่รู้ว่าแหนงหน่อไม้กินได้เด็กน้อยรุ่นใหม่อย่าว่าแต่น้องดิวเถอะสามีปุ้ยก็บ่รู้ ว่าเอาไปตำใส่น้ำพริกกะปิมื้อคืนเนี่ยเอามันขึ้นยังไงล่ะเธอหน่อไม้เนี่ยเอามันก็ขึ้นจากต้นมันตัวก็เลยวาจั่งสิพี่น้อง ลุงจรปะเกียนจักไปไสบ่ฮ้องเอิ้นใส่กันกะจักอยู่ไสบัดนี้เอ้า พี่ พี่ ปุ่นป้าอ้อยอะ มันจักเขาเจ้าเฮ็ดหยัง เก็บไปเก็บมาก็พ้อแมงบงพี่น้องแมงบงสามตัวจักมีพิษบ่มีพิษบุแต่ว่ามันงามก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้อั่นเพื่อนเพื่อนเบิ่งจ้า มันเป็นตัวหนอนค่ะ ผักบุ้งมีสองชนิดเด้อพี่น้องอยู่นี่ผักบุ้ง
เขาเอิญแม่งอย่างกับ
ผักบุ้งจีน กับผักบุ้งนา นี่ นี่ดอกผักบุ้งนาพี่น้อง
ไอ้ดอกดอกนี่ก็เอาไป
มึงน่าสิพุดนอคายให้เขาบอกนี่เดียวหยอดหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดอย่าง
เอาไปให้คนงาน
เขา
เดียวเดียว
น้องเบลตัวเนี้ย
นี่ปุ้ยก็สิต้มหน่อไม้ไปให้เขาพี่น้องนี่ต้มหน่อไม้ มันสิกลับมันบ่บัดนี้
บัดสิกลับมันติบัด
เอามันได้มันได้ผัวมันได้ลูกบ่ล่ะ
ไผเย็นนี่ไผปะเกีย
นั่งอันนั่นล่ะ
กลับแล้วพี่น้องก็สัตว์มันบ่จืดประจุมว่า เลยต้องกลับไฟใหม่มือแล้วเอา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 
นี่จะเปิดรูปไปนั่นที่เขาไฟไหม้ให้ดู
อยากดูที่ไหนวะ
แถวผู้จิตไรผู้แถวไม่ไงแต่ว่า
แถวไป
เจ้าร้านเพิ่น